ดีครับสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกและปลอดภัยนะครับผมขอแนะนำร้าน Cookie Land Shop นะครับร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายเติมสนุกไม่สะดุดต้อง Cookie Land Shop นะครับอย่าลืมไปอุดหนุนกันนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ
สวัสดีครับ เจอกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำแบ็กซ้าย top สิบ นะสำหรับแบ็กซ้ายนะครับที่แบบ meta นะตอนนี้เลยนะครับ เป็นความคิดเห็นของผมนะครับ เป็น top สิบ สิบ ตัวที่ดีที่สุดในเกมนะตอนนี้นะที่เล่นเล่นแบบ head to head แบบสบายชิลๆเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูอันดับ สิบ กันเลยนะครับ อันดับ สิบ นะครับก็ยกให้เป็นกิวาโดนะเป็นแบ็กซ้ายของอ่าเลเวอร์คูเซนนะตัวนี้เป็นกิวาโดกิตอ่าบอลลงดอนะพลังงาน ห้า ดาวท่า skill สี่ ดาว สามารถเป็นแบ็กแบบสายบุกเลยนะครับก็รูปร่างเนี่ยค่อนข้างที่จะผอมบางนิดนึงก็ค่อนข้างที่จะตัวเล็กเลย แล้วก็จะเป็นแบ็กแบบสายบุกสายเติมนะครับแล้วก็อ่าเรื่องของความไวเนี่ยอยู่เปิดมาเนี่ยร้อยห้าแต่ถ้าเกิดมาเปิดมาสักร้อยสิบเนี่ยสวยอยู่นะครับแต่เนี่ยเปิดมาน้อยนิดนึงนะครับแล้วก็ราคาเนี่ยก็ไม่ได้แพง เจ็ดร้อย เอ็ม เม็ดแดงก็ ห้าร้อย นิดๆนะครับพลังแฝงเนี่ยเล่นได้ทุกโหมดเลยครับ playmaker ยิงไกล early cross หรือว่าการพยายามเตะลูกนะครับ แล้วก็มียิงปั่นโค้งก็ไม่เท่าไหร่นะ ผมว่ามีแค่ playmaker กับ early cross เนี่ยโอเคอยู่ แล้วก็ยิงไกลเนี่ยสวยอยู่สำหรับแบ็กสายบุกนะ แล้วก็ใครที่หาแบ็กสายบุกอยู่ ผมว่าตัวนี้ตอบโจทย์อยู่ แต่เกมรับผมว่าไม่ไหวนะ เกมรับนะตอนนี้สำหรับกิวาโดคือไม่ไหวเลยนะครับ ก็ยกให้เป็นอันดับ สิบ เลยนะครับสำหรับกิวาโดนะครับ ส่วนอันดับ เก้า ก็ยกให้เป็นดีมาโคนะตัวเขียวเลยนะครับ ราคาเป็นส้มเนี่ยอ่าเป็น หกร้อย เอ็ม ค่อนข้างที่จะถูกกว่ากิมาโดเยอะเลย พลังแฝงก็จะมีเรื่องของฟรีคิก แล้วก็เปิดบอลดี ยิงโค้งส่งไกลยิงไกลดีครับ ก็เหมาะกับแบ็กซ้ายอยู่ แล้วก็ work rate เนี่ยก็จะเป็นแบบสูงๆ ถือว่าสวยอยู่นะครับ แล้วก็รูปร่างเนี่ยค่อนข้างที่จะตัวประมาณกลางๆ แล้วก็ตัวหนาอยู่ครับ เกมลงเกมแล้วเนี่ยถือว่าผ่านตอบโจทย์อยู่นะครับ เรื่องของความไวเนี่ยผมว่าความไวมันใกล้ๆกับกิมาโดเลย แต่ตัวนี้จะได้เกมรับที่ดีกว่านะครับ เรื่องของการแท็กกุ้ง tackle นะผมว่าตัวนี้น่าใช้กว่านะ ผมว่าสำหรับใครหาแบ็กซ้ายอยู่ดีบาโคค่อนข้างที่จะตอบโจทย์อยู่นะครับเนี่ยก็แนะนำเลยนะครับ แนะนำเป็นอ่าดีบาโคอันดับ เก้า นะสำหรับณตอนนี้นะครับ ส่วนอันดับ แปด ผมก็ยกให้เป็นเจาคันเซโลตัวนี้เลยนะครับถนัดเท้าขวานะแต่เล่นแบ็กซ้ายนะความเร็วเนี่ยร้อยสองนะถือว่าน้อยมากๆนะแล้วก็พลังเกมรับประมาณ เก้าสิบห้า รูปร่างเนี่ยค่อนข้างที่จะดีเลยก็พอๆดีมาโคนะแต่สูงกว่านิดนึง อันนี้อ่าเจ้าเนี่ยมันสูง หนึ่งร้อยแปดสิบสองนะเจ็ดสิบสี่นะครับแล้วก็ราคาเนี่ยประมาณ แปดร้อย เอ็ม เนี่ยครับสำหรับเม็ดส้มนะครับ work rate ก็จะเป็นแบบสูงๆนะครับแล้วก็ พลังแฝงเนี่ยก็จะจะคล้ายๆกับพวกดีมาโคแล้วก็กิมาโดนะเจ้าเนี่ยจะเป็นแบ็คแบบสายบุกนะสามารถหักปั่นเท้าขวาได้นะครับเพราะว่ามันถนัดเท้าเท้าขวานะเท้าซ้ายสี่นะเอานี่แต่นักเตะเนี่ยมาในตำแหน่งเท้าซ้ายนะสี่ดาวด้วยนะตัวนี้ก็อารมณ์เหมือนแบ็คสายบุกตัวนี้ speed ต้นนะถือว่าดีอยู่ในเกณฑ์ดีครับพอลองเกมลงเกมรับก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับก็ยกให้เจ้าเนี่ยเป็นอันดับแปดเลยนะครับไอ้เป็นเจ้าคอนเซโลเนี่ยอันดับแปดเลยนะครับนะตอนนี้นะครับ ส่วนอันดับเจ็ดผมก็ยกให้เป็นเมนดี้นะตัวนี้กิจเก่าแล้วแต่ทำไมมันยังไหวอยู่ก็ดูพลังมันนะครับเนี่ยพลังพอๆกับพวกกิมาโดพวกเจ้าพวกอ่าดิมาโคเนี่ยเห็นไหม speed ต้นเนี่ยร้อยเจ็ดพลังเกมรับเก้าสิบเจ็ดนะครับพวกอ่า เจ้าดิมาโคเนี่ยพลังเกมรับประมาณเก้าห้า เก้าหกเนี่ยตัวนี้ยังไหวอยู่แค่ โอ วี อาร์ มันน้อยครับพลังงานเนี่ยคือห้าดาวท่าคิวสี่ดาวถนัดสองเท้าอีกต่างหากรูปร่างอ่ะอยู่ในเกณฑ์ดีเลยเลยนะครับสำหรับแบ็กซ้ายนะครับแล้วก็ราคาคือโคตรถูก สี่ร้อย เอ็ม เนี่ย สี่ร้อย เอ็ม นะครับ work rate คือสูงๆแล้วก็มีพลังแฝงเหนือชั้นค่าพลังอาจจะดูเก่าแต่เล่นในเกมจริงโคตรเก่งตัวนี้เกมรับเกมลุกได้หมดเลยนะครับถนัดสองเท้าอีกต่างหากตัวนี้ก็แนะนำเลยเมนดี้ผมให้เก่งกว่าสามตัวนี้ที่พี่พูดมาเลยนะครับทั้งดิมาโคทั้งกิมาโดแล้วก็เจ้าตัวนี้ โอ วี อาร์ น้อยแต่ยังยังไหวอยู่ครับเนี่ยวิ่งหนึ่งร้อยเจ็ดนะพลังเกมรับเก้าสิบเจ็ดแต่แค่ โอ วี อาร์ มันน้อยก็แนะนำนะสำหรับคนงบน้อยผมว่าเมนดี้ดีกว่าเมนดี้สวยกว่าเยอะเลยนะครับก็แนะนำตัวนี้เลยนะครับถ้าใครไม่เน้น โอ วี อาร์ เนาะก็เป็นเมนดี้อันดับเจ็ดเลยนะครับ ส่วนอันดับหกก็ยกให้เป็นแคปเดวิยาตัวนี้เลยนะครับตัวนี้แคปเดวิยาผีนะพลังงาน สี่จุดห้า ท่าคิวสามดาวถนัดเท้าซ้ายนะรูปร่างเนี่ยสวยเลยก็คือตัวใหญ่เลยครับหนักเจ็ดสิบเก้าสูงหนึ่งร้อยแปดสิบสองอ่าฝีเท้าหนึ่งร้อยเจ็ดพลังเกมรับหนึ่งร้อยหนึ่งถือว่าสวยนะสภาพร่างกายก็ดีด้วยนะครับแล้วก็ราคาอยู่ที่ หกร้อย เอ็ม เนี่ยไม่แพงเลยนะไม่ไม่ค่อยแพงนะ work rate ก็จะเป็นแบบสูงกลางนะแล้วก็มีแค่อ่าฟรีคิกส่งพลังยิงไกลอันนี้ก็ไม่ค่อยจำเป็นนะสำหรับแบ็กซ้ายนะครับส่วนค่าพลังที่เด่นๆคือ speed ต้นครับแล้วก็พลังเกมรับที่ไว้ใจได้คือรูปร่างเนี่ยมันดีนะเกมรับเกมลุกเนี่ยโอเคเลยก็ speed ต้นเนี่ยร้อยสิบถือว่าวิ่งตามอ่าปีกใหม่ๆได้ยังไหวอยู่นะครับแล้วก็พลังเกมรับเนี่ยค่อนข้างที่จะสวยด้วยแล้วก็บวกกับรูปร่างด้วยนะตัวใหญ่อะไรอย่างเงี้ยครับก็แนะนำเลยสำหรับแคทวิยาก็ยกให้เป็นอ่าอันดับหกนะน่าจะอันดับหกนะครับสำหรับ meta นี้นะในแบ็กซ้ายนะครับส่วนอันดับหกผมก็ยกให้เป็นโรเบโตคาร์ลอสขีดเขียวนะตัวนี้ก็รูปร่างเนี่ยคือตัวเล็กอยู่แล้วครับแต่แย่งบอลคือโคตรเก่งนะตัวนี้พลังงานห้าดาวแล้วก็ท่า skill ก็เป็นสี่ดาว work rate เนี่ยจะเป็นแบบกลางๆนะตัวนี้ก็จะจากที่ได้ลองมันก็จะยืนแบบกลางสนามในส่วนของแบ็กซ้ายถ้าส่วนใหญ่ครับจะจะไม่สูงมากจะไม่ต่ำมากครับก็จะยืนในอยู่ในเกณฑ์ที่เล่นได้แล้วก็รับได้นะครับแล้วก็มีพลังแฝงเข้าทุ่มไกลฟรีคิกแล้วก็ยิงไกลยิงสายก้อยผมว่าทุ่มไกลดูดีสุดนอกนั้นก็เป็นของแถมนะครับรูปร่างก็มันสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดแล้วก็น้ำหนักหกสิบเก้าเนี่ยข้อเสียเลยคือลูกกลางอากาศอย่างเดียวนอกนั้นคือดีหมดเลยนะครับเรื่องของการวิ่งไล่ความวงความไวยิ่งวิ่งเบียดอะไรเงี้ยคือวิ่งเบียดคือโคตรเก่งนะครับการรับรู้เนี่ยหนึ่งร้อยสิบสามนะราคาก็อยู่ที่ พัน เอ็ม สำหรับเมสลมก็อยู่ในเกณฑ์คุ้มนะผมว่าตัวนี้มันวิ่งไวมากแล้วก็ตามอ่าปีกอ่า meta ใหม่ๆเนี่ยค่อนข้างที่จะทันตลอดนะครับก็แนะนำเลยครับสำหรับโรเบโตคาร์ลอสเป็นอันดับหกนะตอนนี้นะครับเมื่อกี้โรเบโตคาร์ลอสเป็นอันดับห้านะตัวต่อไปก็จะเป็นเตโอเนี่ยผมยกให้เป็นอันดับสี่นะตอนนี้เลยตัวนี้ไหวอยู่ครับตัวนี้เป็นกิจยูโรตั้งแต่ชาติไหนก็ไม่รู้ครับตัวนี้ก็ยังไหวอยู่ราคาถูกด้วยพลังงานห้าดาววิ่งได้ทั้งเกมแล้วก็ส่วนสูงน้ำหนักน้ำหนักเนี่ยตัวสูงใหญ่ความลงความอะไรนี่ก็ได้ครับความอ่าเรื่องของ speed เนี่ยร้อยแปดพลังเกมรับก็ยังไหวอยู่แล้วก็สภาพร่างกายเนี่ยก็ยังไหวอยู่เพราะว่า เอ ไอ มันดีมากๆนะครับแล้วก็ราคาคือโคตรถูกนะสามร้อยกูให้ตัวนี้ผมให้เก่งกว่าคาร์ลอสเขียวนะตัวนี้คือโคตรเก่งเลยแล้วก็ Work rate ก็จะเป็นแบบกลางสูงเลยเติมก็ไม่ค่อยสูงนะใครที่หาแบ็คแบบเติมไม่ค่อยสูงงบสามร้อยเนี่ยจัดเตโอคือเล่นยาวๆครับตัวนี้ไม่ต้องไปดูพลังอะไรเยอะให้มันแบบเยอะแยะนะแล้วก็มีทุ่มไกลด้วยนะครับแล้วก็ราคาเนี่ยโคตรถูกนะครับตัวนี้แต่แล้วก็วิ่งไวด้วยตัวนี้ตัวนี้ไหวอยู่ครับพลังมันอาจจะน้อยแต่เล่นในเกมจริงคือโคตรเก่งตัวนี้คือโคตรเก่งเรียกว่า meta จัดๆเลยก็แนะนำเป็นอันดับสี่สำหรับเตโอตัวอ่ายูโร The Moment นะเออน่าจะเป็นยูโร The Moment ก็ยกให้เป็นอันดับสี่เลยนะครับสำหรับเตโอเฮเดนเดสนะครับ ส่วนอันดับสามก็ยกให้เป็นเดวี่ตัวหิมะเลยตัวนี้นะพลังงาน สี่จุดห้า ค่ากิลสี่ดาวถนัดเท้าซ้ายส่วนสูงเนี่ยหนึ่งร้อยแปดสิบห้าน้ำหนักเจ็ดสิบเจ็ดอารมณ์เหมือนตอเลสเล่นแบ็กซ้ายครับตัวนี้เหมือนเลยหุ่นเดียวกับตอเลสเลยนะครับราคาก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ถึง หนึ่งพันหกร้อย นะครับค่อนข้างที่จะคุ้มอยู่นะ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสี่ แล้วก็ได้เม็ดส้มหนึ่งร้อยเก้านะหนึ่งร้อยเก้านะครับ work rate ก็เป็นแบบสูงกลางใครที่เล่น สี่ สอง สอง หรือว่าเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง ระวังมันเติมด้วยนะครับตัวนี้เติมแล้วลงช้ามากนะครับแต่มีข้อดีอยู่ก็คือ อ่าวิ่งไวแล้วก็เกมรับแบบผ่านเลยครับเกมรับแย่งบอลเก่งมากๆนะข้อเสียเลยก็คือพลังงานหมดง่ายแล้วก็เติมสูงในบางจังหวะนะครับนอกนั้นคือดีหมดเกมลุกเกมรับความรุงความไวแย่งบอลอะไรเนี่ยกระโดดกระโดดเกมเรื่องของเกมเกมรับลูกกาอากาศเกมรับลูกกับพื้นเนี่ยคือโคตรดีตัวนี้แต่มีข้อเสียคือเติมสูงพลังงานน้อย stamina อะไรพวกเนี้ยมันจะมีจังหวะหนึ่งที่มันชอบเติมอยู่นะครับก็ระวังนิดนึงเพราะว่า work rate มันจะเป็นแบบสูงกลางนะครับแต่ถ้ายืนยืนลายปกติไม่ค่อยเติมครับไม่ต้องพะวงเรื่องของ work rate มันนะ work rate สูงกลางเนี่ยคือถ้าเกิดเราเอาเติมแบ็กซ้ายเนี่ยเติมสูงๆสมมุติเราส่งบอลให้มันแล้วเติมเลยครึ่งสนามเนี่ยมันจะลงมาช่วยเกมรับค่อนข้างช้านะครับเพราะว่าพลังเกมรับเนี่ยเป็น work rate แบบกลางนะเนี่ยครับก็คือข้อเสียมันนะครับก็ยกให้เป็นอันดับสามสำหรับณตอนนี้นะครับสำหรับเดวี่หิมะนะครับ ส่วนอันดับสองผมก็ยกให้เป็นโรเบโตคาร์ลอสตัวบอลงดอร์นะตัวนี้เลยพลังงานคือห้าดาวเหมือนเดิมแล้วก็ท่ากิลคือสี่ดาวก็จะแตกต่างจากตัวตัวอ่าโรเบโตคาร์ลอสเขียวนะตัวนี้ก็เป็น work rate ก็คืออัตราการบุกสูงอัตราการอ่าเล่นเกมรับคือสูงนะครับถ้าเป็นตัวเขียวเนี่ยจะเป็นแบบกลางๆตัวนี้ถือว่า work rate อย่างเงี้ยถือว่าสวยละสูงๆเนี่ยสวยถ้าเป็นกลางสูงกับสูงๆนะถือว่าสวยสุดละแล้วก็รูปร่างเหมือนเดิมครับเนี่ยครับพลังแฝงก็ยังเหมือนเดิมนะไม่มีหักอะไรเลยครับแล้วก็แค่แตกต่างตรง work rate นะผมว่าถ้าคาร์ลอสเล่นตัวเนี้ยคือเฟี้ยวสุดละตัวนี้แล้วก็ราคาเนี่ยประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับค่าพลังที่เด่นๆของคาร์ลอสคือเหมือนเดิมเลยเรื่องของความไวแล้วก็พลังเกมรับตัวนี้คือเฟี้ยวเลยวิ่งลงวิ่งลงวิ่งไล่แล้วก็การกระโดดถือว่าเพิ่มมานิดนึงนะเนี่ยการกระโดดการหม่งถือว่าเพิ่มนิดนึงถ้าเล่นคาร์ลอสจริงๆผมว่าเล่นร่างเนี้ยเก่งครับร่างนี้พลังเกมรับหนึ่งร้อยสาม speed ต้นหนึ่งร้อยสิบสี่เล่นเกมจริงๆคือผ่านมันยากมากครับเพราะว่าแม่งวิ่งไวโคตรๆนะสำหรับคาร์ลอสตัวบอลงดอร์ก็แนะนำนะตอนนี้ผมยกให้เป็นอันดับสองนะสำหรับแบ็กซ้ายนะครับโรเบโตคาร์ลอสบอลงดอร์ครับ ส่วนอันดับหนึ่งผมก็ยกยังยกให้เป็นเตโอผีตัวนี้นะตัวนี้คือโคตรเทพตัวนี้ก็ โอ วี อาร์ เนี่ยอาจจะดูน้อยกว่าบางตัวนะตัวนี้ โอ วี อาร์ เนี่ยหนึ่งร้อยสามนะเม็ดส้มหนึ่งร้อยแปดก็ speed ต้นเนี่ยหนึ่งร้อยสิบแปดอยู่แล้วคือเร็วกว่าคาร์ลอสนะครับช้ากว่า อ่าเดวี่นิดนึงในเรื่องของ stat แต่เล่นในเกมจริงๆก็พอๆกันนะครับแล้วก็พลังเกมแล้วนะอยู่ในประมาณ เก้าสิบเก้า นะแล้วก็การเลี้ยงบอลหนึ่งร้อยสี่ แล้วก็อ่าลักษณะร่างกายคือโคตรดีรูปร่างสูงใหญ่แล้วก็พลังแฝงก็จะมีเพิ่มขึ้นมาหน่อยมากกว่าตัวยูโรก็คือ early cross แล้วก็ยิงไกลครับเปิดบอลดีแล้วก็ยิงไกลดีแล้วก็มีทุ่มไกลเหมือนเดิม work rate ก็ อาจจะเป็นแบบสูงๆบางจังหวะมันเติมครับเตโอตัวนี้มันเติมอยู่แล้วนะแต่ลงมาเล่นเกมรับค่อนข้างที่จะทันตลอดนะครับก็แนะนำตัวนี้คือโนหนึ่งนะตอนนี้นะ แล้วก็ได้เรื่องของนัก tackle ด้วยนี่ครับเป็นนิสัยของ skill ที่ติดตัวนะบางตัวอ่ะก็อาจจะเป็นเกมรับปกติแต่ตัวนี้จะเป็นแบบนัก tackle นะครับก็เตโอตัวนี้คือโนหนึ่งนะตอนนี้นะถ้าเกิดเตโอร่างใหม่มาหนึ่งร้อยห้าผมว่าหนึ่งร้อยห้าก็โนหนึ่งอันเนี้ยโนสองเตโอร่างผีเนี่ยโนสองส่วนส่วนเตโอใหม่ ก็โนหนึ่งเหมือนเดิมตัวนี้ก็คือตัวที่ดีที่สุดในเกมสำหรับแบ็กซ้ายนะที่มีนะตอนนี้นะครับโอเคครับจบกันไปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับ top สิบแบ็กซ้ายที่ดีที่สุดในเกมก็มีประมาณนี้แต่จริงๆมันจะมีเบลดี้ของแบ็กซ้ายของบาร์ซ่าอีกตัวหนึ่งนะแต่ผมไม่เอาเข้ามาเพราะว่าราคาคือโคตรแพงพลังงานสี่ดาวแล้วก็อ่าไม่น่าซื้อด้วยไม่น่าใช้ด้วยครับถ้าเกิดใครเปิดได้แบบขายไม่ได้ก็เอามาใช้ก็ได้นะผมว่าเพราะว่าวิ่งไวอยู่ตัวมันเล็กด้วยครับพลังงานน้อยมากสำหรับแบ็กซ้ายนะครับแล้วก็แพงด้วยครับ สองพัน กว่านะเม็ดเทา ก็ผมตัดออกไปเลยครับสำหรับเบลเด้ตัว ยู ซี แอล แบ็กซ้ายบาซ่านะครับโอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับเจอกันใหม่ครับ